สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยก็มีโอกาสเดินทางมาบ้านน้องไส้ค่ะ บ้านหน้าบุญอยู่สว่างแดนดินเนาะค่ะกะมาพ่อเซียนหวยเพิ่นพอดีเนาะค่ะเซียนหวยเพิ่นเก่งถือทุกงวดว่าสั่นงวดวังหนึ่งหันเพิ่นก็ได้สองแปดเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้มีตั้งแต่สองแปดแปดสองเพิ่นมาได้ มื้อนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเฮาก็มาไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ อันนี้ก็คุณตาครับ คุณตาไล่ครับหน้าไล่ผู้นึผู้ขันแม่นสพระโชคสิเอิ้นหน้าไล่เนาะแต่ว่าผู้น้อยก็นี่ก็สิเอิ้นคุณตาครับเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นฝันดีแล้วก็บ่แม่นฝันเนาะแต่ว่าเป็นสัมผัสได้เนาะคล้ายๆกับว่า
เป็นเลขสัมผัสได้
คือคิดว่าสิซื้อถือรวดว่าซั่นแล้วว่าสำหรับงวดที่ผ่านมาซื้อสองแปดหรือเท่าใดก็ครับ
สองแปด
ซื้อสองแปดซื้อแต่ไอ้ลอตเตอรี่เนาะ
ลอตเตอรี่ไปดินนี่บ่ใครนั่นเท่าใด
อืม
บ่มักเท่าใดนะ
คันคันว่าได้ซื้อตัวกลับมันตี
บ่ได้ซื้อตัวครับ
งวดที่ผ่านมาได้ตัวใดก็งวดที่ผ่านมา
ได้ตัวห้าเจ็ดครับ
หาเจ็ดได้ตรงๆเลยแม่นบ่
ได้ตรงๆเลยบ่มีเพี้ยนเลย
ได้หลายเป็นไหนครับงวดที่ผ่านมา
รู้สึกว่าจะได้เป็นห้าใบนะ
โอ้ ได้ห้าใบปาดเว่าแล้วไปได้เลขมาแต่ใสครับ
เลขมันคล้ายๆว่าคิดเอากับแม่น
อืม
นะครับเบิ่งจากกระแสต่างๆแล้วก็มาคำนวณออกว่ามันน่าจะออกตัวนี้
คำนวณเองน้ำติครับ
คำนวณเองว่าคิดว่าจะออก
บัดไปซื้อพันได้รถติครับ
มันเสื้อคือยังเขาล็อกเขาเป้าอยู่นะเรื่องมันนะ
งวดก้อนพุ่นกระถือติงวดก้อนพุ่น
แม่นว่าก้อนก็ถือสามตัวสามตัวหน้า
โอ้เลขหนา
อ่าแม่นเรื่องหน้า
ได้เลขหนาสามตัวปาดคือได้คักได้แน่แต่ปัดงวดนี้เป็นจั่งไดมีแนวทางมาไปงวดนี้
งวดนี้ก็คิดว่าจะซื้อหาเจ็ดกับสี่เจ็ด
ห้าเจ็ดกับสี่เจ็ด
เออมันเด็กรู้สึกว่ามันสิมาลักษณะบ่ไก่ครับงวดที่แล้วๆมา
บัดนี้เว่าให้ฟังในปันแนวทางมาอย่างไรจังสี่สี่สี่เจ็ดห้าเจ็ดครับ
เพราะว่าแนวทางนี่แนวทางนี่มันมาคำนวณบางครั้งมันก็บ่ใครเข่าเนาะบางครั้งมันก็เข่าอยู่แต่ว่าเขาคำนวณเบิ่งจากเลขที่เขาออกมาจากอ่าสลากแต่แต่ความมั่นใจกับความนี่มันก็ที่ว่ามันสิออกเนาะ
คือไปไป ครับ
แต่อันนี้มันก็คำว่าคิดว่าความสิออกมันก็เป็นความเสี่ยงอยู่ แต่เขาก็บ่มั่นใจ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ว่าถ้าเขาจะเสี่ยงเบิ่งอะนะเขาก็ต้องเสี่ยงตัวนี้ก่อนนะ
อืม แต่ว่าคำนวณมานำมันบ่คำนวณเอานำมันบ่ครับ
อ่าคำนวณนำ อ่า
คำนวณนี่มีหลักเกณฑ์ยังไงครับ ที่คำนวณ หรือคิดว่าหรือจังไดครับ
หลักเกณฑ์หลักเกณฑ์นี่คำว่าหลักเกณฑ์มันก็จะมีได้หลายอย่างที่เขาที่เขาเบิ่งเนาะ
อ๋อครับ
เบิ่งในในกระแสในคลิปในหยังมันนะ
โอ้เบิ่งคลิปน้ำสิครับ
เออในคลิปนำ
โอ้
มันวันว่า
เอามาเปรียบเทียบของเฮา
มาเปรียบเทียบของเฮาว่าเออบางครั้งมันใกล้กัน บางครั้งของเพิ่นขึ้นเฮาเอาลงบางครั้งมันก็อาจจะ อาจจะลงมาเฮาก็ได้หั่นนะหรืออาจจะขึ้น
แต่ว่าในใจเนี่ยเฮาไปเฮ็ดมาแล้ววันเถอะไปเลขนี่
เออ แม่นกำลังเออแม่นแม่น
ไปคำนวณมาแล้วได้มาแล้ว
อ่าได้มาแล้ว
แต่เฮาเอามาเปรียบเทียบกับหมู่เห็นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
มาเปรียบเทียบเบิ่งทีแต่ว่างวดนี้มีแล้วในใจที
เออมีละ
เว่าย้ำให้พี่น้องคนฟังนี่นะครับ อัน ที่เลขในใจเฮาได้มาจากไหนครับ
เลขคือเอาเลขใกล้เคียงออกที่มันออกที่เราแล้วมาเขาคิดว่ามันสิออก
โอ้เอาเลขใกล้เคียงแม่นบ่ค่ะ
เออเลขใกล้เคียงที่มันออกมา
อ๋อ อันนี้คือหลักคิดบัน
เออคือหลักคิดนะ
คือวิธีคิดบันเข้าไปเนาะ
อ่า เลขใกล้เคียงที่ออกมาแล้วเขาก็มาคำนวณว่าเออมันน่าจะเปลี่ยนไปได้ มากกว่าที่เขาไปซุ่มซื้อ
โอ
เอ่อ้ ต่างๆน่ะมันจะซุ่ม
มันสิดีกว่าที่เฮาไป
แมน
คิดไปซื้อเองเลยที่เฮาบ่มีหลักการนั่นบ่
แมน
อันนี้เฮามีหลักเกณฑ์อยู่แล้วว่า เอาเลขใกล้เคียงที่ตัวนั้นมาบวกมาหารมาคำนวณแม่นบ่ครับ
แมนคิดว่าเลขเจ็ดนี่สิหอยมากแต่สี่หางวดก่อนที่มันออกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมันนะเพราะว่าพวกนั้นก็ได้เฮือนก็ได้เฮือน อันนั้นมันไปได้ใต้ดินล่องซื้อเบิงก็เข้าเป้าอยู่
โอ้ส่วนแต่ว่าส่วนมากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบ่
ส่วนมากซื้อสลากกินแบ่งเพราะว่าเลขนี้มัน เขาเอิ้นเนี่ยเป็นเลขกันก็เลยบ่อยากซื้อ ส่วนมากที่คือออกมาก็เอ่อถูกกับเลขกันหมดเนี่ยที่คำนวณไว้คิดว่าจะซื้อเนี่ย
โอ้ที่คำนวณออกมาส่วนมากสิมาถึงเลขกันที่
แม่นรู้สึกเลขกันมาก <laughs> เป็นยังไงมันมันมันบ่เข้ากันกับเลขกัน
โอ้
นั่นน่ะก็เลยไปเวลาใกล้ใกล้แล้วก็สิไปซื้อรัฐบาลก่อน
จ้ะ
สิไปซื้อรัฐบาลก่อนเนี่ย
โอ้เวลาเฮาเฮามาเปรียบเทียบเบิ่งแล้วที่
แม่น แม่น
มาเปรียบเทียบเบิ่งแล้วโอ้อันนี้มันเข้ากับเลขเฮามันบ่ล่ะ
แม่น
คือหลักเกณฑ์ต่าง ๆ ของอันของหน้านี่สิเอา เอาเลขใกล้เคียงของอันของสลากกินแบ่งรัฐบาล มาคิดมาเป็นวิธีคิดแม่นบ่ครับ
อืมเป็นวิธีคิดในงวดที่ผ่านมาเราก็ต้องคิดกำกับกันนะ
โอ้ถ้าเลขว่าท่านออกว่าท่านหยังนี่คิดบ่ได้แม่นบ่ครับ
แม่นบ่ทันได้
อ๋อครับ แต่ว่าอันนี้ก็พี่น้องก็ฟังไว้เด้อครับ แต่ว่าหน้าเราก็บ่ได้บอกเราวิธีคิดคิดจังไหนเนาะแต่ว่าเฮาอยากฮู้แต่ว่าคิดจังใดจังได้เลขตัวนี้มาเท่านั้น
แม่น
แต่ว่าตามที่คิดมา มันก็เข้าเป้าทุกงวดอยู่เนาะค่ะ
ถึงมาโดนปันไดแล้วก็ที่อันวิธีคิดแบบที่เอาซุมนี้มาเปรียบเทียบกัน
คำว่าโดดบันไดที่
ครับผมถึงมาเรื่อยๆบ่หรือจังไดครับ
มัน มันจะหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมากหมดแล้วแล้วก็มันไล่มาเรื่อยๆ
ตั้งแต่งวดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมาที่ครับ
แมน
ก็ถือมาเรื่อยที่เอา
แมนแมน
ใส่วิธีการเนี่ยที่เปรียบเทียบกันออกมา
เปรียบเทียบกันเอา
แต่ว่ามันก็มีหลักเกณฑ์อยู่เนาะมันก็มีหลักเกณฑ์อยู่แต่คุณน้าเขาก็ว่าได้บอกดอกหลักเกณฑ์คิดจังไหนเนาะอันนี้มันก็เป็น
อืม มันสิบอกว่าถูกหรอก
ความลับของแต่ละบุคคลเนาะอันนี้เป็นความลับครับก็ขอโทษขออภัย FC หลายๆหน้าเรามีวิธีคิดอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้มาบอกพี่บอกน้องหรอกแต่ว่าบอกแต่ว่าได้ตัวใดเท่านั้นเนาะ
อืม แมนแมนแมน
แนวคิดงวดนี้เด่นเด่นๆตัวใด
คิดว่าหาเจ็ดกับสี่เจ็ดนี่ โอกาสนี่สูง
ห้าเจ็ดกับสี่เจ็ดกลับบ่ครับ
ก็ก็แล้วแต่ตอนนั้นถ้าเฮาไปสอบ
โอ้
ถ้าเขาสอบเขาก็นั่นเอา แต่ว่านี่สิฟันไปตัวเดียวแล้วไปหาซื้อตัวเดียวแล้ว
โอ้แต่อันครับ แต่แต่ว่าคุณหน้านี่ฟันตัวเดียวเลยเห็นบ่
แม่น
สี่เจ็ดกับหาเจ็ดนี่แหละที่
แม่นแม่น
แต่ว่าพี่น้อง FC ก็อย่าลืมกลับไปเด้อครับ เพราะว่า คือจังหวัดวันหนึ่งคุณนาเราก็สองเจ็ดเนาะอ้วนสองแปดเนาะ
สองแปดเต็มเต็มๆเลย
มันก็แปดสองเนาะ
แม่น
อืมนั่นแหละครับ เพราะว่าหาเทียกะทุกอย่างมันเป็นไปได้เมดเนาะพี่น้องเนาะอืมทั้งสิเป็นมันเพราะว่าตัวเลขนี่มันมีสิทธิ์ที่สิเป็นได้เมดครับ พี่น้อง เป็นตัวกลับก็ได้ เป็นตัวตรงก็ได้ แต่ว่าวิธีคิดและตัวเลขของคุณนาเราได้มาหันก็คือสี่เจ็ดกับหาเจ็ด
แม่น
เพราะว่าตามที่ตั้งแต่งวดเจ็ดหนึ่งมาที่ครับ
แม่นแม่น
จะได้มาเรื่อยๆก็ถือมาเรื่อยๆกับมีเว้นแน่ที่เป็นบางครั้ง
ได้มาเรื่อยๆถือมาเรื่อยๆกับเว้นแน่ เออ บนว่าจะถูกตลอดมันก็ก็บ่ได้ฟันขนาดนั้นเนาะเป็นไปบ่ได้เนาะ
ครับมันก็เป็นไปว่าได้ ครับมันเป็นไปว่าได้ดอกเพราะหาเรื่องเทียมันก็มีเขามีรุดเนาะตัวเลขเนาะถือว่าสุดยอดเลยเด้นี่ถือมาเรื่อยนี่อืมแต่เจ้าของได้แท้ๆเนี่ยจักงวด
อ่า อืม
ที่ถูกมาเลย
แต่งวดหนึ่งเกตมานี่รู้สึกว่าจะเป็น เออร้านออกไปก่อนลูกออกไปก่อนออกไปก่อน
อืมอืมอืม
เดี๋ยวครับ
ตั้งแต่หนึ่งเจ็ดผลมาตี
เอออยู่พดสี่งวดหรือหางวดประมาณ
พวก ซีงวดหางวดซ่อนนะเด้อครับท่านผู้ชมครับ
อ่าประมาณอ่า
เดี๋ยวสักพักเสียวตัวเลขมาให้พี่น้องมือบ่หรือว่าพี่น้องจดเอาก็ได้ครับ เพราะว่าเลขมันบ่หลายตัวเนาะ
แม่น
มีสี่เจ็ดกับหาเจ็ดเท่านั้นครับ
โอ้มันเขียนตัวหนังสืองามแท้ว่ะ
อืม
สี่เจ็ดกับหาเจ็ดครับพี่น้องแต่พี่น้องมีสมุดปากกาก็แคบไว้เขียนไว้ก็ได้ครับ ง่ายๆสี่เจ็ดกับห้าเจ็ดเน้นว่าว่าเป็นบนเป็นล่าง
ตัวนี้สิเน้นล่างอย่างเดียว
โอ้อันนี้เน้นล่างอย่างเดียวสิครับ
เน้นล่าง
โอ้เน้น
เพราะว่าถ้าเขาไปซื้อลอตเตอรี่มันบนมันก็บ่ได้อยู่แล้วนะ
โอ้ขันนอกจากรางวัลที่หนึ่งตี
แม่น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลานมันอยากเมื่อแล้ว
ครับครับอ่าขอบคุณหลาย ๆครับขอบคุณหลาย
อ่ะครับผม
ๆ ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี่ค่ะคือเลขตาไล่สว่างเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นถือกมาแล้วหลายงวดเนาะค่ะตั้งแต่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งมาเนาะค่ะ จนว่ามาฮอดบางวันที่หนึ่งนี่ เพิ่นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ เพิ่นมักเลขสองแปดเพิ่นเก่งได้สองแปดเพิ่นก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้แต่สองแปดหลายใบเนาะค่ะแปดสองเพิ่นว่ามันบ่มี เพิ่นก็เลยบ่ได้เพิ่นก็ได้ ซื้อตั้งแต่สองแปดหลายใบมันก็เลยบ่ถูกเนาะค่ะ เพราะว่าเลขมันก็ออกแปดสองเนาะค่ะงวดนี้คุณตาไล่เพิ่นก็เก่งเพิ่นก็มักสี่เกตเกตสี่ห้าเกตเกตห้านี่ล่ะค่ะ เลขก็มีอยู่สองคู่สองหางเนาะค่ะ ถ้าพี่น้อง FC มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เด้อค่ะบ่มักเฮาก็ผ่านไปทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องเฮาถูกหวยรวยเงินในวันที่ 16ธันวาคมนี้กันสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ